มาคุยกันหลังเกมครับ อาร์เซนอลไล่ถล่มนิวคาสเซิลไป สี่ต่อหนึ่ง ยังคงฟอร์มร้อนแรงในพรีเมียร์ลีกสำหรับปีนี้ของอาร์เซนอลนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปในการวิเคราะห์ในการเจาะลึกในวงการฟุตบอลนะครับ รวมไปถึงบริษัท เอ ไอ Striker นะครับ บริษัทนำเข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แบรนด์แรกที่เราเข้ามาคือแบรนด์ Be Quiet นะครับ ใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์เคสหรือว่า power supply ก็ฝากไว้กับ Be Quiet หรือว่าร้านค้าร้านไหนสนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่าย Be Quiet นะครับ ก็ติดต่อมาที่ Facebook ของ เอ ไอ Striker กันได้ ตอนนี้ครับ เรามีเคสรุ่นที่สวยสดงดงามเลยนะครับ กับ Pure Base ห้าร้อย ดี เอ็กซ์ นะครับ ใครอยากจะได้ตอนนี้ก็หาซื้อได้ที่ เจ ไอ บี นะครับ รวมไปถึงร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศนะครับ มา มาคุยกันเลยนะครับ อาร์เซนอลกับเกมที่ต้องบอกว่า ต้องเอาคืนหลังจากที่แพ้ปอร์โต้มาในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกแถมเกมกับนิวคาสเซิลนัดแรกก็แพ้นิวคาสเซิลมาด้วยนะครับ การจัดทัพของอาร์เซนอลก็ต้องบอกว่ามีการปรับทีมอยู่เล็กน้อย โดยเฉพาะในแผงมิดฟิลด์นะครับ จอร์จินโญ่เกมนี้ได้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด คนแรกนะครับ การยืนตำแหน่งก็ปรับไปอีกเล็กน้อย ก็ไล่เรียงกันหน่อยนะครับ ประตูก็ยังคงเป็นดาวิดรายาแนวรับ ตอนนี้เปลี่ยนได้ไม่เยอะนะครับ แบ็คขวาเบนไว้ คู่เซนเตอร์ซาลีบาเล่นกับกาเบรียล แล้วแบ็คซ้ายเป็นจาคุบคิวิออนะครับ กองกลางที่บอกว่าเปลี่ยนเล็กน้อยตรงที่ว่าถ้าเราจำมาได้เกมที่จอร์จินโญ่แล้วก็เดแคนไรท์เล่นร่วมกันแล้วก็ทำได้ดี คือเกมที่เจอลิเวอร์พูลเกมนั้นให้เดแคนไรท์มาเล่นเบอร์หก แต่เกมนี้ก็ปรับมาให้จอร์จินโญ่เล่นตำแหน่งถนัดของตัวเองก็คือกลางเบอร์หกนะครับ เดแคนไรท์อยู่ทางซ้าย แล้วก็ตัวรุกรับผิดชอบทางขวา นั่นก็คือมาร์ตินโอเดการ์ดส่วนสามประสานในเกมรุก วันนี้ให้ไคฮาแวร์ตขึ้นไปเป็นหน้าเป้านะครับ ทางขวาก็บุคโยซาก้า ทางซ้ายกาเบรียลมาติเนลลี่ เช่นเดิมนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลไม่มีประตูมือหนึ่งมือสองเลยนะครับ นิกโป๊ปเจ็บยาวอยู่แล้ว แล้วก็ดูบราฟก้าป่วย ต้องให้คาริอุสลงสนามเป็นมือหนึ่งแทนนะครับ ที่เหลือก็เป็นชุดเดิมๆ ข่าวดีก็คงจะเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ เล่นกองหน้าตัวเป้า ตรงกลางก็นำมาโดยกิมาไรส์แล้วก็มีลองสตาฟแล้วก็เจ้าหนูไมลี่ แนวรับก็มีนักเตะอย่างฟาเบียนชาสเวนบอตแมนเป็นหัวใจสำคัญจะปรับหน่อยก็ทางซ้ายนะครับ ให้ลีฟลาเมนโตเล่นแทนแดนเบิร์นนะครับ เกมนี้เริ่มต้นขึ้นมาต้องบอกว่าอาร์เซนอลเองก็ แสดงให้เห็นคุณภาพ แล้วก็เกมที่เหนือกว่านะครับ ครองบอลบุกเข้าใส่นิวคาสเซิลแล้วก็ทำได้ดีตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับ แล้วก็ พอเกมเล่นได้ดี และมีจุดเด่นจากลูก set play ที่เราก็รู้อยู่แล้วเป็นจุดเด่นสำคัญของอาร์เซนอลก็มาได้ประตูจากลูก set play ในลูก หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่ช่วง สิบแปด นาทีแรก เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของผู้เล่นอย่างสเวนบอตแมน หลังจากนั้นก็ทุกอย่างอยู่ในเกมนะครับ มีจังหวะนำ สองศูนย์ จากไคฮาแวร์ตมีจังหวะ ครึ่งหลัง สามศูนย์ จากบูโย บุคุโยซาก้า สี่ศูนย์ จากเตะมุมอีกแล้วโดยคีวีออนะครับ แม้ว่าช่วงท้ายพออาร์เซนอลส่งสำรองลง แล้วก็นิวคาสเซิลมาได้ประตูตีไข่แตกได้จากโจวิล็อก แต่ก็ไม่มีผลอะไรกับเกมมากนัก ก็เป็นอาร์เซนอลชนะไป สี่ต่อหนึ่ง สิ่งที่เห็นครับ สิ่งที่ต้องชมอย่างแรกเลยผมชมกุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้าก่อนเลยนะครับ การเลือกที่จะให้จอร์จินโญ่ลงสนามในเกมนี้ ผมว่านี่คือการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า เกมตรงกลางของนิวคาสเซิลเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคแหละเขามีผู้เล่นที่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นนักเตะชั้นยอดอย่างบูโน่กิมาไรส์แต่ว่าคนที่เล่นร่วมกับบูโน่กิมาไรส์ที่เป็นเด็กดาวรุ่งอย่างเจ้าหนูไมลี่รวมไปถึงลองซาฟนั้นน่ะก็ต้องยอมรับตรงๆว่าโอเคแหละอาจจะมีเกมที่ดีแต่คุณภาพก็ยังไม่ถึงกับระดับท็อปนะครับไมลี่เป็นดาวรุ่งที่มีอนาคตแน่ๆแต่เด็กเพิ่งจะเยาวชนแหละครับ สิบเจ็ด สิบแปด เท่านั้นเอง ดังนั้นเรื่องของความสม่ำเสมอก็ยังมีไม่เยอะ นั่นนี่คือจุดที่อาร์เซนอลจ้องจะเล่นงานนะครับ การส่งจอร์จินโญ่ลงมาคุมจังหวะในแดนกลาง แล้วมีเดแคนไรส์มีไคฮาแวร์ตมีโอเดการ์ดแถมบุคุโยซาก้าก็จะขยับเข้ามาช่วยหรือว่ากดดันด้านในเยอะ คืออาร์เซนอลพยายามใช้พื้นที่ตรงกลางสนามให้ได้เปรียบที่สุด ก็รู้แหละครับว่าจุดอ่อนของนิวคาสเซิลอยู่ตรงไหน ตัวเองก็เน้นตรงนี้ แล้วจอร์จินโญ่พอลงมาเล่นเกมนี้เนี่ย โอ้โห ผมต้องใช้คำว่า คือ คือกลางเนี่ย มันเอาชนะกันได้ แบบเบ็ดเสร็จตรงจอร์จินโญ่เลยนะครับ การคุมจังหวะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปพอสามกลางของนิวคาสเซิล เป็นรองอาร์เซนอล แล้วจอร์จินโญ่เลยเล่นง่าย จังหวะการจ่ายบอลจังหวะการคุมจังหวะเลือกช็อตเล่น วางซ้ายทีวางขวาที โอ้โห โดยเฉพาะ กับประตู สองศูนย์ ที่ได้มาการตักบอลไปให้ผู้เล่นอย่างมาตินให้ให้กับกาเบรียลมาติเนลลี่โฉบจากทางซ้ายเลยเนี่ยความเข้าใจในเกมของจอร์จินโญ่เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็นี่คือจุดที่ผมว่าเป็น key สำคัญเลยแหละที่ทำให้อาร์เซนอล เจอกับเกมที่ไม่ยากในการพบกับนิวคาสเซิลโอเคแหละนิวคาสเซิลเองก็ต้องยอมรับว่าความหละหลวมในแผนเกมรับ โดยเฉพาะอย่างการคุมลูกเตะมุม ซึ่งจะไปโทษนิวคาสเซิลอย่างเดียวคงไม่ได้นะครับเพราะว่าอาร์เซนอลก็เป็นทีมที่เล่นลูกเตะมุมได้ดีอยู่แล้ว ก็เป็นทีมที่ได้ประตูจากลูกเตะมุมเยอะที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่าการเสียประตูที่สองผมว่าโอเคส่วนหนึ่งต้องชมจอร์จินโญ่ในการวางบอลแต่หลังนิวคาสเซิลเองก็ก็ยืนกันหลวมไปหน่อย ครึ่งหลังนิวคาสเซิลเองอาจจะพยายาม เล่นให้ เรียกว่าละเอียดมากขึ้นอาจจะมีจังหวะได้บอลมากขึ้นเอาบอลเข้ามากดดันอาร์เซนอลได้มากขึ้นแต่สุดท้ายความเฉียบขาดในเกมรุกของอาร์เซนอลคือจุดที่ก็ต้องชมแหละครับผู้เล่นอย่างบุคโยซาก้า ในเมื่อเขาอยู่ในฟอร์มที่ดีก็ยากที่จะมีใครหยุดได้อยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นเกมที่ผมใช้คำว่ายอดเยี่ยมมากๆของอาร์เซนอลนะครับเราเห็นนอกจากจอร์จินโญ่แล้วไคฮาแวร์ตการเคลื่อนที่ของเขาก็มีประโยชน์กับทีมเยอะตอนนี้ฮาแวร์ตถือว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆสำหรับอาร์เซนอลนะครับทำให้ทีมเลือกใช้แท็กติกได้หลากหลายยิ่งในช่วงนี้ผู้เล่นในแผงเกมรุกความจริงทอสซาเองก็เล่นใช้ได้ขณะที่กาเบรียลเชซุสก็หายเจ็บกลับมาแล้วแต่ว่าพอเป็นฮาแวร์ตการไปเล่นเป็นกองหน้าในวิธีการของฮาแวร์ตก็ไม่ใช่คือจะบอกว่าไปค้ำมันก็คือฮาแวร์ตเล่นได้หลากหลายอยู่แล้วครับการลงมาเชื่อมเกมการหาพื้นที่ว่าง รวมไปถึงรูปร่างสูงใหญ่ของเขาที่ก็เพิ่มมิติในการเล่นลูกกลางอากาศในกรอบเขตโทษอีกถือว่ามันก็ทำให้อาร์เซนอลมีแท็กติกที่หลากหลายมากขึ้นในเกมรุกเดแคนไรส์เกมเมื่อวานก็อาจจะไม่ได้ถึงกับ โดดเด่นอะไรมากในเกมเพราะว่าบอลมันไปอยู่จอร์จินโญ่ซะเยอะการไล่ตัดเกมของเดแคนไรส์ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแล้วก็ถือว่าอย่างน้อยเราก็เห็นว่าพลังของเดแคนไรส์พอไปเล่นในตำแหน่งเบอร์เหมือนจะเป็นเบอร์แปดด้วยซ้ำไปที่ก็มีการได้เติมเข้าไปเล่นเกมรุกเขาก็ทำให้เห็นว่ามันก็ไม่ขะเขินอยู่แล้วนะครับแม้ว่าช่วงหลังจะโดนจับมาเล่นเบอร์หกติดต่อกันหลายต่อหลายเกมแถมลูกเตะมุมก็ยังเป็นทีเด็ดที่เดแคนไรส์เองก็ก็ถือว่าเปิดแม่นมากๆนะครับเปิดให้คิวิออร์โหม่งอะไรแบบนี้คิวิออร์เป็นอีกคนหนึ่งที่ดีวันดีคืนนะครับตอนนี้ผมว่าการถูกเลือกมาเป็นแบ็กซ้ายซึ่งจะว่าตามตรงเนี่ยโอ้โหทีม ก่อนหน้านี้ไล่เรียงกันมาเนี่ยที่เจ็บๆกันไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทิมเบอร์ซินเชนโก โทมิยาสึนี่เหมือนจะเป็นตัวเลือกอันดับที่สี่หรือซ้ำไปนะแต่ว่าคีวีออพอได้เล่นบ่อยๆขึ้นมีจังหวะการ เล่นที่มั่นใจยิ่งขึ้นก็กลายเป็นว่าเขาก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเขานะครับทักษะดีอยู่แล้วกล้าเติมเกมรุกดูเล่นมั่นใจก็กลายเป็นว่าอาร์เซนอลเองก็มีทีมที่ลงตัวไม่น้อยนะครับตอนนี้ทุกอย่างผมต้องชมเลยทีเดียวว่าว่ามิเกลอาร์เตต้าผสมผสานทีมนี้ได้น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนั่นทำให้สถิติในตอนนี้นะครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่ถ้านับปี สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาชนะรวดทุกเกมนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ของพรีเมียร์ลีก หก เกมติดเข้าไปแล้วนะครับนี่เป็นทีมที่ หก ที่ทำได้นะครับที่นับตั้งแต่ต้องใช้คำว่านับตั้งแต่ขึ้นปีพศแล้วชนะรวด หก เกมติดก่อนหน้านี้นะครับไล่เรียงมาเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบสาม มีแบล็กเบิร์นปี เก้าสิบสี่ มีแมนยูปี สองพันเก้า ลิเวอร์พูลปี สองพันยี่สิบ แล้วก็แมนซิตี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เนี่ยนะครับอาร์เซนอลปี สองพันยี่สิบสี่ ที่สามารถชนะรวด หก เกมติดได้หลังจากที่ขึ้นปีพศนะครับนอกจากนั้นแล้วฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของบุคโยซาก้านะครับบุคโยซาก้าตอนนี้ก็ ยิงประตู ให้ทีมได้ต่อเนื่องเลยนะครับบุคโยซาก้ายิงประตูใน ห้า เกมหลังสุดที่ลงสนามในพรีเมียร์ลีกให้กับอาร์เซนอลนะครับนี่คือคนแรกที่ทำได้ ในการเป็นผู้เล่นของอังกฤษนะครับที่ทำประตูได้ ห้า เกมติดนับตั้งแต่เอียนไรท์ทำได้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นแล้วบุคโยซาก้ากับการยิง สิบสาม ประตูในซีซั่นนี้ก็เป็นดาวซัลโวของทีมในรายการนี้ด้วยนะครับ ห้า เกมหลังสุดที่เขาทำได้นะยิงไปถึง เจ็ด ประตูเลยทีเดียวนะครับพูดถึงลูกเตะมุมนะครับแน่นอนแหละอาร์เซนอลก็ต้องพูดถึงนะครับกับการได้ประตูในลูกเตะมุมสถิติตรงนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับอาร์เซนอลทำประตูจากลูกตั้งเตะก่อนนะครับลูก set play เนี่ยได้ถึง สิบเก้า ประตูในพรีเมียร์ลีกนี่ก็มากที่สุดแล้วนะครับรวมไปถึง สิบสาม ประตูจากลูกเตะมุมด้วยนะครับก็เป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับก็ประมาณนี้สำหรับอาร์เซนอลช่วงนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าต้องทำเกมชัยชนะแบบนี้ให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับหกเกมที่ผ่านมายิงกระจุยอยู่แล้ว หลังจากนี้ไปถ้านับในพรีเมียร์ลีกยังมีเกมง่ายรออยู่นะครับคือการบุกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วเล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดดังนั้นสองเกมนี้ยังไงก็น่าจะเก็บได้แล้วขยับความยากขึ้นมามาหน่อยคือเล่นในบ้านเจอเชลซีหลังจากนั้นก็จะมีแมนซิตี้รออยู่นั่นคือเกมพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าแน่นอนตอนนี้ถ้าจะมองถึงภาพรวมก็เดี๋ยวพอเจอเบรนท์ฟอร์ดเสร็จก็จะเล่นกับ เอฟ ซี ปอร์โตในแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าได้เล่นในบ้านก็เป็นอีกเรื่องที่ยังคงไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับกับแชมเปี้ยนส์ลีกผมว่าเกมในบ้านเมื่อวานเราเห็นแล้วอย่างการเอาชนะนิวคาสเซิลหลายๆคนก็ ชมแฟนบอลนะครับแรงกระตุ้นที่ทำให้ผู้เล่นสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้อาร์เซนอลเอาชนะนิวคาสเซิลได้ดังนั้นผมถือว่าเกมในบ้านเจอกับ เอฟ ซี ปอร์โตนัดที่สองยังไม่ใช่ปัญหานะครับก็น่าจะผ่านไปได้นั่นหมายความว่าช่วงนี้โปรแกรมของอาร์เซนอลยังเจอกับโปรแกรมที่ไม่ยากเท่าที่ควรนะครับ สามสี่ เกมต่อจากนี้ไปก็ลุ้นกันครับสำหรับแฟนอาร์เซนอลครับ